ท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิมงคล หรือหลวงพ่อสวัสดิ์วัดศาลาปูน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อสวัสดิ์นั้นถือว่าเป็นพระที่มีระดับจิตที่สูงที่สุดอีกหนึ่งท่าน ซึ่งเป็นพระมหาเถระที่มีจิตที่เย็นที่สุดในอยุธยา แม้แต่ก่อนที่หลวงปู่ทิมจะนิพพาน ท่านก็ได้มีการกราบลาหลวงพ่อสวัสดิ์ที่ศาลาปูนเป็นครั้งสุดท้าย ถือว่าเป็นพระแห่งกรุงศรีที่พระเกจิชื่อดังหลาย ๆ ท่านก็ยังนับถือค่ะ จริง ๆ แล้วประวัติของท่านนะมีมาอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นพระที่น่าเคารพและศรัทธาของชาวกรุงศรีเมืองเก่าทุกๆท่านเลยนะคะ ต่างต้องรู้จักวัดศาลาปูนและหลวงพ่อสวัสดิ์อย่างแน่นอนค่ะ และวัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ของหลวงพ่อสวัสดิ์ก็คือกำไลนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มีลูกค้าได้นำกำไลนะคะ มาให้ซอได้ทำการออกแบบเลี่ยมจับขอบทองแบบรอบกำไลยกหน้านะคะ แล้วก็ทำการแกะลายปิดหัวและปิดท้ายนะคะ ออกแบบมาด้วยการขั้นแบบเบาๆ ให้สวยรองรับการใช้งานในระยะยาวค่ะ โดยกำไลชิ้นนี้นะคะ เป็นขนาดไซส์ สี่ บาท โดยใช้น้ำหนักทองไปร่วมแล้วกว่า สิบ กรัมกว่าๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังการขัดชุบตัวเรือนให้ดูสะอาดสวยสดใส แล้วก็แนบพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันของทางร้านให้ได้อุ่นใจ หากอยากเลี่ยมกำไลสวยๆดีไซน์เด่นๆ แตกต่างกันไปจากนี้ก็สามารถส่งมาให้ซอออกแบบและสั่งทำได้นะคะ ที่ลักษิริคลองหลวงค่ะ